สวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube รถดำสวยๆ จารัตครับ โอ้โห คลิปนี้พามาชม S700 ครับ โอ้โห คันนี้หล่อมากเลยครับ สวยมาก เอ๊ะ ทำไมมันต่ำจังเลยฮะ โอ้ เป็นเลสครับ อันนี้อะไรเนี่ย ชุบเลสมาหรือว่าแปะมาฮะ แบบไหนเนี่ย อ๋อ แปะมาครับ นี่รอยเชื่อมนี่ สวยมากเลยครับ แต่ว่าถ้าถอยชนกองดินนะครับ เรียบร้อยเลย พัวเลยครับ ต้องระวังครับ อันนี้คนขับต้องระวังหน่อยนะครับ ไม่สวยงามครับ โอ้โห เห็นกระบะแบบนี้แล้ว คงไม่ต้องบอกนะครับว่า รถนี้ต่อมาจากอู่ไหนครับ ต่อมาจากค่ายไหน ตัวนี้เขาเจาะรูไว้เพื่อที่จะจับแป้นเป็นหน้าแป้นนะครับ แล้วก็เป็นบันไดครับ ทำเป็นบันไดขึ้นรถเกี่ยวนะครับผม อ๋อ แปะเลสครับ แปะเลส โอ้โห สวยงาม เอาดูทรงบันไดครับ ก็เอกลักษณ์ของอู่นี้ครับ อู่ชายใหญ่ นี่ครับสวยงามตามท้องเรื่องเลยครับ แท่นเตี้ยครับเดี๋ยวนี้เขามีบังฝุ่น เดี๋ยวนี้เขามีบังฝุ่นชายใหญ่รุ่งเรืองกิจเลยนะเนี่ย นี่ สั่งทำโดยตรงเลยครับ มันก็พื้นเรียบๆสวยไปอีกแบบหนึ่งเนาะ ไม่ต้องใส่บังฝุ่นใหญ่ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ โอ้โห เนียบมากเลยครับ ต่อได้แบบสวยครับ โอ้ ตัวนี้เป็น ไม่ใช่ถุงลมครับ ตัวนี้เป็นแท่นแหนบแล้วครับ ขึ้น200สบายเลย ดูครับ สอดไส้กลาง เอ๊ะ ขึ้น200เอ๊ะ ผมว่าสูสีนะเนี่ย เกือบถูเลยอะล้ออะ เกือบจะถูล้อเลยครับ นี่
แล้วมันต่ำเลยเนาะ
ต่ำสวยเลย
ยางขึ้นเลย
มันต้องยกต้องเสริมแหนบอีกข้างหลังเนี่ย ให้มันสูงหน่อย
200ขึ้นได้ไหม
ตอนนี้มันเชิดหน้าครับ ตอนนี้มันเชิดหน้าอยู่ ขึ้นได้200โอ้ เอกลักษณ์เขาเลย อู่ชายใหญ่ โอ้ อันนี้เลดแบบไหนวะเนี่ย เฮ้ย สวยดีเดโอ้ ได้ลูกเล่นมาใหม่อีกแล้วชายใหญ่เนี่ย นี่เลดเงาครับ ปิ๊งเลย นี่ ย้ำหมุดเลดมาครับ ตัวนี้จะเป็นลายครับเลดลายปลา แต่ถ้ามันจะตัวนี้ค่อนข้างจะ ล้างยากหน่อย มันจะเป็นคราบเนี่ย ถ้าพวกฝุ่นพวกอะไรเกาะมันจะล้างยากหน่อย ถ้าให้ดีเนี่ยเอาแบบนี้ดีกว่า เรียบๆเนี่ย สวย โอ้โห ย้ำหมุดเลดมาแบบ สวยเลยครับ อาจจะดูเนี่ยปุ๊บ มันจะ slope ไปข้างหลังเลยนะ slope ไปหลัง แต่ถ้าใส่ล้อหลังใหญ่กว่านี้อีก มันก็น่าจะพอดีครับ โอ้ สวยงาม สวยงาม โอ้ นี่ถังน้ำมันสแตนเลสซะด้วย ถังน้ำมันญี่ปุ่นครับ ญี่ปุ่นแท้ โอ้ กี่ลิตรวะเนี่ย โอ้200 ลิตรครับ200 ลิตร อะไรนี่ ไดมารุ ไดมารุ ได้มารุครับ เขาบอกว่าได้แป๊บเดียว ไดมารุ เบรกแห้งซะด้วย โอ้ ผู้ชายใหญ่เดี๋ยวนี้พัฒนาไปเยอะเลยครับ การต่อรถ เดี๋ยวนี้หันมาต่อท้ายลาดซะเป็นส่วนใหญ่ครับ ทางชายใหญ่ เอกลักษณ์ของเขาเลยคือทรงนี้ครับ นี่ slope โค้ง โอ้ หัวลาก โอ้ สวยแท้ โอ้ เอกลักษณ์ของอู่ชายใหญ่เลยคือสโลปโค้งครับ เนี่ย เดี๋ยวแนะนำชายใหญ่นะ ให้ชายใหญ่เปลี่ยนเหล็กตัวนี้ให้มันเล็กลงหน่อย ตัวเนี้ย เพราะว่าไปใช้งานจริงแล้วอ่ะ มันจะเกาะตรงนี้ครับ มันจะเกาะตรงนี้ ผมเคยบอกชายใหญ่แล้วว่าให้เปลี่ยนให้มันเล็กลงหน่อย ใช้งานจริงอ่ะ ถ้ารถใหม่ๆมันจะเกาะปุ๊บเนี่ย ดึงมาอย่างนี้แหละดีขาดเลยนะเนี่ย ฉีกเลยนะ รอยเชื่อมอย่างเงี้ยฉีกเลย เพราะว่าใช้งานจริงมาแล้ว
ข้างล่างมันไม่ต้องมีตัวค้ำเวลามันกดลง
รถอะไร
เนี่ย
แมคโครนะ ไม่ครับ
มันไม่บิดหรอกมันไม่บิด
ไหนบิดตรงไหน
ไม่เวลานี้มันถึงพื้นปุ๊บ
ฮะ
มันไม่บิดหรอ
บิดไรก็นี่ไง ตัวนี้มันชนหมดเลย
ชนก่อนใช่ไหม
ดูการต่อสวย
อ๋อเออ ถ้าเกิดมันต่ำก็เออใช่เลย
ครับ
มันไม่เหมือนไอ้สองชั้นนะ บันไดสองชั้นมันมีตัวต่อ เหล็กนี่ใหญ่มาก
แบบนี้ไม่ต้องใช้บันได ไม่ต้องใช้บันไดพับสองพับเลยนี่ พับเดียวขึ้นรถเกี่ยวได้สบายเลยเนี่ย ประมาณ เมตร 50เนี่ยได้เลยนะนี่ ไม่ต้องสองพับเลยครับ เพราะว่ามันรถมันต่ำแล้วเนี่ย โอ้นี่ครับ ใครมองหาเทรลเลอร์ขึ้นรถเกี่ยวอยู่ครับ มาดูได้ครับ อู่ชายใหญ่ครับ สไตล์ของเขาก็จะโค้งอย่างนี้เลยนะ สไตล์ของเขาเลย แต่ว่าสั่งได้ครับ ทรงไทยเจริญก็ได้ครับ แล้วแต่ชอบครับ แล้วแต่ชอบ ดูเขาคัสซียาวเพื่อเขาตัดมาให้มันรับกับตัวนี้ได้พอดีเลยเห็นไหม เนี่ย นี่คัสซีเนี่ยพับมาแล้วก็ตัดมารับตรงมุมนี้เลย ดูภายในหน่อย เอ๊ะอันนี้ติดเครื่องไว้ทำไมนี่ มีเอไหม โอ้7 เกียร์ เอา เตรไม่ติดอีก โอ้ เสียงนิ่มเลยครับ เดี๋ยวจะพาไปดูเจ้าปีใหม่หน่อย ไม่รู้ว่าเจ้าปีใหม่ไปถึงไหนแล้ว ไม่ได้มานานเลยครับ ผมไม่ได้มานานเลย อู่ชายใหญ่ วันนี้ว่างก็เลยแวะมาหน่อยครับ เอ้ยแต่ทำไมสีนี้ทำไมมัน ตะปุ่มตะป่ำอย่างนี้ฮะ ก็ทำมาแบบนี้เลยบ่ เนี่ย ปุ่มตะป่ำเลยไหม เหมือนยังไม่ลงแลกเกอร์เลยอะ เอาเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวจะพาไปดูเจ้าปีใหม่ ของดินด่วนกันหน่อยครับ ที่ขายให้ดินด่วนครับ ว่า เขาได้ต่อกระบะ ท้ายลาดกันหรือยัง โอ้โห หัวยาวคุณปู่ไหม โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม สวยครับ